สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะวันนี้มาหาไอ้คำมอดแล้ว
ยัง บ่ทันได้กินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องแม่สุภาพ
ช่องแม่สุภาพ
ลำเพลินครัวลำเพลินใช่ไหม
ครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ
YouTube ไม่ได้เล่น อ๋อไม่
เอาเล่นหมูไข่ฟังเนี่ยเอาถือถือให้แน่จะเขา
ก็กดเข้า YouTube แล้ว
สิลงคลิป
ว่ายังไง
พ่อแสบตาไหม
YouTube มันจะ
ฮะ
แสบตาไหม
จะ
ไม่เห็นหน้าเราดิ
ทำไมต้องแสบ
หลาย
นี่ไง
ไม่แสบ
ไม่แสบใช่ไหม พ่อแสบตาไหมเนี่ย
ตำบักพริกนี่แซ่บอยู่
อยู่ใกล้ๆมันก็
บอกค่ะ
มันเคืองมันไม่ได้แสบ
อะไรคือเครื่อง
ใช่
มันเคียงมันเคียง
พ่ออะไรคือเครื่อง
มันก็เคืองตาดิ
เคียงตา
เครื่องตาภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ
มองเดือนยังเคืองเลย
ทำไมอ่ะอืม
ลูก
ใครอ่ะ
ข้อยอยากไปอันนี้แหมข้อยอยากไปข้อยอยากไปยามบ้าน
ฮึ ฮึ
ไม่รู้สิ
อันอันนี้แหม
ฮึ
ว้าด
อาณาจักรพี่ยาคนลุมอะ
อยุธยาคือขาวแดอยุธยาแบบอวบมาก
อยากไปอ่ะอยากไปรับน้ำพริกแกมาขาย แม่รู้จักอยู่ใช่ไหม
อะไรนะ
พี่ยาคนลุม
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
อยู่คลองสามเนี่ย
จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังเป็นเด็ก
แกขายเป็นแม่ค้าออนไลน์ไง แล้วก็
ร้องบ่อยๆ เพลงเนี้ย
นางก็ทำน้ำพริกขายจนนางดัง ตัวนี้นางซื้อโกดังราคายี่แปดล้านเงินสด
หนูเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันหรอกเธอเป็นวุ้นอยู่เลย
จากแม่ค้าทอดไก่ขายอยู่อยู่ดินแดงขายทอดไก่ขายน่องละสิบบาท
หนูหนูว่าหนูยังอยู่ในขุมมากกว่านะ
เป็นคนเฒ่าอยู่ไหนไม่รู้
วันนี้เป็นเซเลบเป็นคนดังแล้ว
ใครพ่อเหรอ
เออนั่นแหละ
รวยแล้ว
เอา
ตัวนี้น้ำพริกแล้วเห็ดมือละเป็นแสนกระปุกแล้วกับพ่อขาย
มนุษย์เราก็เวียนว่ายตายเกิดเนาะจู
พ่อเชื่อไหมคนเราจะตายภายในเจ็ดวัน
เกิดชาตินี้เราเป็นคน เกิดชาติหน้าเราอาจจะเป็นลิงเป็นค่างก็ได้ไผสิไปรู้
แมนขายออนไลน์แล้ว เราก็ด่าคนดังก็ไปรีวิวนั่นสินะ
พ่อเราสาเราตายในเจ็ดวันนะเราจะตายในเจ็ดวัน
ตัวนี้เป็นอยากไปยามแล้วจากมืออยู่
ใคร
เราทุกคน
ทำไมตายได้เจ็ดวัน
ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดวัน
เบิ่งกล้องในสวยไทยเด้อจังแล้วเนี่ย
ยังไง ตายได้เจ็ดวัน
ตายภายในเจ็ดวันไหม ก็มันมีวันจันทร์ วันอังคารวันพุธ
อ๋อนี่ความหมายว่า ถ้าไม่ตายวันใดก็วันหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
ใช่
อืม
สางสว่าง
มันไม่มีวันพฤหัสศุกร์นะ
อืม
ไม่มีแปดวันด้วย
ใช่ มีแค่เจ็ดวัน
แต่นี่ไง
เพราะเล่นกับหนูหน่อย
อันใดบ่ฮาก็อย่าเล่นเด้อลูกเด้อมันเมื่อย
ไม่เล่นกับหนูหน่อย
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ผู้ฟังนี่มันเมียนะอีหลีเด้
โอ้ย ฟังแต่เสียง คือหม่ำล่ะ
อะไรคือหม่อม
เพิ่นเห็นลูกน้องเพิ่นเล่นเพิ่นเทื่อเพิ่นเมื่อยหลายเมื่อยกับมุกลูกน้องเพิ่น
เบิ่งกล้องในสู
เออ
มันบ่มันบ่แปลกแหมเออมันบ่ฮาแหมมันแปลก
ให้ดีๆเพราะว่า
ไปคิดว่าท่านน่ะนะ
อือฮึ
เป็นเลยห้อยนะ
จั่งซี้
อืม
เออ คิดว่าท่านนะ
อืม เปรี้ยววะ อันนี้มันไม่มีลมเย็นเลยนะเนี่ยมันมีแต่ลมร้อนเลยนั่นน่ะ
ฮ้อนจากปูนเด้พ่อ ปูนมันฮ้อน
ปูนมันคายความร้อนขึ้นไง กลางวันมันก็เก็บความร้อนไว้ พอกลางคืนมันก็ปล่อยออกคราวเนี้ย โคตรร้อนเลยแหละ
แล้ว
ทีนี้ก็ดูดิ
แล้วพ่อนอนไสบัดเนี่ย
ก็นอนรถน่ะ
ข้อยนั่งท่าอยู่นี่ข้อยได้ประมาณหกคลิปแล้วไอ้เบิด
อยู่ท้ายรถ
แม่นแต่บ่ทันได้ไปหนีจากไสอยู่มีแต่คำมอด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 
อืม
คนก็นั่งเบิ่งของข้อยดีเดะล่ะ ถ้าหยังคนก็เบิ่งอยู่
เหรอ ต้องรีบแต่งตัวแล้วมั้งเนี่ย
แต่งเอา
แม่นว่าพ่อขึ้นก่อนหมู่แม่นบ่
ก็แต่งโอ๊ยให้เขามาลึงตึงตั้งก่อนแหน่เจ้าจั่งอันนี้เจ้าจั่งอันไลฟ์สดแม่นเกิดอะไรขึ้นแอดมินกดเหมือนกับต้องกางเต็นท์เองเพราะโดน
ไม่ได้กินมะม่วง
ม่วงคือตาลิโตนแท้ล่ะพ่อ
เท
แซ่บ
พอกินข้าวไปน่ะ
ๆบ่ทันกิน
อืมพ่อบ่ทันกินข้าว
อืมไปนอนหม้องใดมื้อนี้มีแต่ลานปูนต้นไม้ต้นไหลก็บ่มีพ่อไปพักหม้องใดมา
ไปนอนอยู่ในวัดอยู่แถวสูงเนินแถวมะเขือไหม
ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นดูได้สิ
อืม ขนาดค่ำแล้วยังร้อนเนาะอื้อ
ไม่กลัวหรอก มาเถอะ มาเลยค่ะ
นี่ล่ะ ง่ายๆง่ายๆ
ยิ่งกินทางทางปลายมันทางปกมันหวาน แต่ว่าพอไปทางปลายนั่นเปรี้ยว
อันนี้มะม่วงอะไรพ่อบักม่วงมันแต่
มะม่วงอะไรไม่รู้เนี่ย
บ่แม่นบักม่วงมันบักม่วงเฮา
เราเอามาแล้วแต่
มะม่วงมันมะม่วงเฮา
แต่ละมุกฝืดจัง
พอมันนอนเราก็ตื่นมันบ่อยากหัวแหม
เหี้ย
แล้วเก๋าอยู่แล้วทุกวันนี้เก๋าไหมเก๋าเหรอ
มันแตกตัวนี้นะ
ยิ่งทันกว่า
แม่นอิหยังล่ะพ่อ
แต่ยังซื้อไม่เอาคอปเตอร์
ดูเอาละทุกวันนี้เป็นแมวแล้วไม่ใช่เสือ นั่นแหละ ก็เป็นแมวแล้วไงไม่ใช่เสือไง
อืม
อ๋อจะกินข้าวบ้านแล้วเตี๋ย
อุ๊ยกะหรี่พ่อมอดพากะหรี่มานำ
เอาน้องมายังครับ
มาแล้วครับ
โอเค
แม่นบ่นั่น
สวัสดีครับ
แม่นบ่นี่
อะไรอะ
ผมสวัสดีครับ
พ่อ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 พกกะหรี่มาทำไมอะ
พกมาสิ
ฉันเอามาฝากแล้วกะลี
อ๋อ
ผู้เดียวกะหรี่มาฝากพ่อมอด
พี่พี่เปาเหรอ
ใช่
พี่เปาเอากะหรี่มาฝากเยอะเลย
ลองชิมกะหรี่ดูสิ
อ่ะ
เอาอีหลีชิมเบิงแซ่บที่สุด
ขอบคุณค่ะขอบคุณกะหรี่จากพี่เปา
อร่อยที่สุดในมวกเหล็กสระบุรี
ให้พี่ให้พ่อมอดแล้วก็พ่อมอดให้น้อง
เจ๊หมวย
ให้น้องหลิว
กะหรี่ปั๊บเจ๊หมวยเท่านั้นอร่อยที่สุด
ถ้าหาไม่เป็นหาไม่ถูกไปไม่ถูกนึกถึงร้านครูต้อ
ร้านครูต้อเสร็จแล้วก็เลยเซเว่นมาติดกันเลยกับร้านข้าวแกงใต้จบ
อยู่ติดกัน ใช่
ร้านนั้นเลย
แต่ว่าหนูเห็นรถพี่เปาอยู่
เมื่อเช้าไปอยู่
แม่ที่จอดนอนหันล่ะ
ถนนอยู่นะ ใช่ไหม
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วเด้นี่
เออ ก็พี่จอดนอนหัน
พรีเซนเตอร์กะหรี่
เอาแซงมาเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยแตะ
ผู้ใดผู้ใด
แซงมา
แตะกอนปิดวงข่อยก็ไปอยู่หันเด้ไปปั่นกะหรี่ซอย
เป็นคนขับ
หนูเป็นคนขับไปปั้นปั้น
แล้ว
โอ้ยไปปั้นกะหรี่ด้วย
กะหรี่อยู่เล้าไหนนี่
จริง ๆเอาไปปั้นกะหรี่ไปไปไปเรียนไว้ไง มันไปเสียหายได้ล่ะเพิ่นบ่
อืม ชิมเลยได้ไหมเนี่ย
บ่ต้องชิมดีล่ะกินโลดลูก
มันมีสับปะรดกับ
กินเลยกินเลย
กินรอดเดี๋ยวตอนนี้กำลังกรอบ
เอนั่นอันนี้สับปะรด อันนี้เอ่ออันนี้ก็สับปะรด อันนั้นอะไร
พ่ออันนี้มันสิมีกล่องหนึ่ง
อันนี้หมูเห็ดหอม
เออ
สองกล่องอยู่หันเอาไปให้ตุ้ยอีกกล่องหนึ่ง ไอ้ท่านเห็นไอ้ตุ๋ยอยู่แม่น
พอกะหรี่
เออ ถ้าเราเห็นล้อให้เราเนี่ยกล้องหนึ่งที่ว่ามันแยกออกไป
พาดพาดหัวว่าพี่เปาเอากะหรี่มาให้ไอ้คำมอดนี่สิ
เออเออเดี๋ยวให้ ได้ได้
ทัวร์ลงว่ะบ่ลงเนาะ
ไม่ลงหรอกโอ้ยจะมาลงอีหยังกะหรี่อันกะหรี่ปั๊บแหมน
จักแหล้วคนบ่เบิ่งเนาะ
ไม่พาดหัวไม่มีอะไร แต่ว่าเนื้อหาเรามันไม่ได้มีอะไรไง
อืม
พาดหัวคือ
ย้านแต่อ่านซื่อซื่อบ่เบิ่งซั้นดอก
พี่คำมอดพกกะหรี่ใส่รถ เออ
เออ คำมอดพกกะหรี่มาในรถว่าซี้น่ะเอาถือถ่ายรูปเบิ่งดู
พี่กะหรี่เอากะหรี่ไปไปซื้อกะหรี่
เออ นั่นล่ะ
เนี่ยดอกกะหรี่
เอาหนึ่งสองสาม
พี่คำมอดแวะซื้อกะหรี่มวกเหล็ก
อือ
เออ ได้นะคำเนี้ยขอบคุณค่ะ ได้ๆๆแม่ซื้อกะหรี่มวกเหล็กเรียบร้อยครับ
เอาแล้วเอากลับมาด้วย
<laughs> เจ๊หมวยพู้นเดะนี่กะหรี่เลา
เออ
คำนี้พูดคำว่ากะหรี่ไปกี่คำลองนับดูซิใน
แม่คอยเนี่ยแหละแม่ฮักอังเปาเอง
เยอะ
คลิปนี้ พูดว่ากะหรี่
ไปหาได้ ถ้าไปบอกว่าเป็น FC สาวน้อยแม่ก็จะแถมยิ่งกว่า
โอ๊ย พี่เปาไปเฮ็ดคะแนนไว้แล้วไป
บ่แม่นคะแนนพี่กับแม่พี่แม่ฮักพี่มาเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ แม่รักพี่เป
อืม
แม่นแม่ฮักพี่
า
อืม อร่อยนะเนี่ย
เจ๊หมวยแม่รักพี่เปา
ถ้าแม่เจ้าของล่ะเราไปกินไปนอนอยู่หั่นครับแซ่บบ่แป้งมันอร่อยนะ
ใช่แป้งกรอบมาก
แป้งมันกรอบ
อืม
เออ
ไส้สับปะรดยิ่งอร่อยนี่สับปะรดนี่เอาซิมเบิ่ง
พี่มักแต่สับปะรด
ขอบคุณค่ะ
แม่นสับปะรดอร่อยมาก
มันอร่อยมันมันรสชาติมันแบบมันหวานหวานอม
เปาชอบกินสับปะรด แล้วมันอยู่ได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าเราแช่ตู้เย็นไว้มันกรอบ
หวานอมเปรี้ยว
อ๋อไว้ตู้เย็นมันก็บ่แข็งติพี่เปา
ก็แข็งไม่หมายถึงว่าเอาแช่เย็นไว้ไง
ย้านมันบ่กรอบแหม
อุณหภูมิปกติอย่างงี้
เออ
อยู่ได้เจ็ดวันแล้วแกมันจะกรอบไม่ยังบักฟุกไปยังฟุกมากินกะหรี่ว่าฟุก
พี่ฟุกเอากะหรี่ไหม
กูกูรู้ว่ามึงชอบกะหรี่มึงกินไหมเอาเหรอ
ผมชอบแบบสดๆมากกว่า
เอา
อิหยังสด
กะหรี่ปั๊บแหม
เอาบ่
โอ๊ย แม่นหยังน้อบาดนี้
อ่ะกะกะหรี่ปั๊บแบบสดๆไง
เนี่ยสับปะรด
เนี่ยแหละสดสดร้อนร้อนๆเลย
เออ
แต่มึงไม่ต้องกินหวานเปียง
เป็นหยัง
เอาไม่หรอกกะหรี่พี่คำมอด
มัน
เอาให้
มันจงมันจงไว้ได้จักมื้อนี่
กะหรี่พี่คำมอดเอาให้ พี่ฟลุ๊ค
โอ้ยก็กินหลดฟุกเอ้ย
อ่าโอเค
ดมทำไม
ดมพร้อม
มันถ้าแตกยัง
เอาดมโอ้ย มันต้องพิสูจน์กินก่อนว่ามันหอม
ไม่ดมแล้วต้องแลบลิ้นด้วย
ก่อนก่อนเราก่อนเราสิกินเราต้องดมก่อนเออหอมปึ๊บเราก็จั่งกินบัดนี้
อืม เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าตอนดมนะพี่น้องเออ
อืม
คือคือผู้เชี่ยวชาญด้านกะหรี่ต้องดมก่อน
อุ้ย
ไอ้หยา เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
พ่อ
สวัสดีค่ะ